กระท่อมคือเธอ เพื่อนๆรู้จักกันไหมครับ มาเที่ยวรับหน้าฝน กับพวกเรา On the way journey กันดีกว่าครับ ถ้าใครไม่รู้จัก ก็มาตามไปเที่ยว ไปหากระท่อมหลังนี้กับเรากันเลยนะครับ
Chasing stars and holding
แล้วค่อยนั่งรถไปนู่น
เออ
ไอพี่ก็พาไปเที่ยว
ใช่ใช่แต่ที่นึงก็คือเข้าไปนอนข้างในนั้นเลยแต่ว่าที่ไปที่นอนก็แบบเออตัดสินใจแล้ว ก็เลือกว่าจะอันนี้
มันยังสดอยู่นะที่นี่เนาะ
ใช
สดสด่มากเราเลยอยากเข้ามาที่นี่ก่อน เราว่าอีกไม่นานค่ะ คนจะเข้าเยอะกว่านี้
ไปแล้วเราเริ่มต้นขึ้นรถของ อะไรนะ เราพักที่ไหนเนี่ย
กระท่อมตะวันไรวิน
<laughs> กระท่อมตะวันไรวิน
ขุนแปะ
นี่เรามาขุนแปะอีกครั้งนี่เรามากับลุงป้าด้วยเนี่ย
อันนี้เรามา collab กัน ระหว่างสองช่องระหว่าง
ลุงป้าพาเที่ยว
อะไรนะ On the way journey
<laughs> กับลุงป้าพาเที่ยว
กับลุงป้าพาเที่ยว ตอนนี้เราออกเดินทางตั้งแต่ตี 4
ใช่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ที่นี่ประมาณบ่าย 2:40เส้นทาง
เดี๋ยวดูกันเพื่อน
ที่นี่ยังแบบสดๆไม่นะถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้รีบมาซะก่อน
ๆ ใช่ ว่าทริปนี้จะมันแค่ไหน
นี่เราก็นั่งรถต่อไปที่
โอ้ยดูวิวนาดิ
ไรวินโอ้โหดูฝั่งนู้น
สวยสวย
ดูวิวดูวิว
อย่าลืมดูข้างหน้าเลยนะนี่
อันนี้ ค่ะ
พี่คนขับรถเขาบอกว่า3 กิโลแล้วก็ทางโหดประมาณว่าเตือนมึงแล้วนะที่ให้ไปนั่งในรถ
<laughs>
เคยเชื่อซะที่ไหนล่ะ ก็อยากร้องอยู่โหดยังไง
เขาบอกว่าตรงเป๊ะเลยฝนลงแล้วด้วย
ใช่
ไม่เย็นนะเราว่า
ดูอากาศ
ยังไง
วิว
ที่เราไปอะยิ่งกว่านี้ตอนแล้วมันไม่ได้ ไอ้ที่พักที่แรกของเราอะ
ว้าว มาหน้าฝนกำลังเขียวสวยเลย
แสดงว่าคือเธอมีนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
เราอะตอนที่เราเข้าไปเราเข้าตรง รอบแรก เอาจริงๆว่าเราเข้าตรงของ
ถึงทางลงแล้ว
โอ้โหเราถึงทางลง
นี่กระท่อม
รับรอง
ดูป้ายกันหน่อยกระท่อมคือเธอ
โอเค ดีแล้วที่เราไปจอดตรงนู้น
ว้าว
เพราะว่าถ้าเราลงไปเนี่ย
ดูทางสิ
โอ้โห
นี่
ดีแล้วตอนแรกที่เราไปตรงนู้น
ทุกคนดูทาง
อันนี้ ต้องเป็นคอนโทรลเลยเนี่ยยาง
ทำไมเสียงสั่นอะ
เพราะว่าอันนู้นมานี่ขึ้นไม่ได้แน่ดูแล้วน่าจะลื่น เช้า เฮ้ยเวียงแหงก็อย่างนี้เลยปอ
ใช
เพียงแต่มันแห้ง
่ แนะนำต้องจอดรถไว้นู่นนั่งรถของที่นี่เข้ามาจะดีกว่าดูทางไม่เบาเลย
ใช่ เนาะ ดีแล้วที่เราเลือกเข้าไปลึกๆข้างใน โอ้โห เพราะถ้าเรามาเองก็
ทำไมแต่ละคนเสียงสั่นอะ
อาจถอยหลังออก นั่นสิ
ดูวิวดูวิวกัน
ด้านซ้ายนู่นในกระท่อมอยู่นู่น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 
อ๋อเดี๋ยวเราก็ต้องเลี้ยวลงไปตรงนู้นนะ
ใช่
เพราะเมื่อกี้นี้ถ้าเราเลี้ยวเมื่อกี้นะชาวเราคงลงสุดอะ แล้วก็ขากลับให้พี่เขาดึงขึ้นไปด้วย
เราบอกแล้วว่าอย่าลงเมื่อกี้เนี้ย บอกให้ไปก่อน
ดูทางซะก่อน
โอ้โห
เอาสิเอาสิ
ขับสีเท่านั้
พี่ก็บอกว่าเตือนแล้วนะ
น
เฮ้ยอันนี้ยังเด็กๆ แต่ถ้ารถมาเองก็ไม่เด็กนะ
อาจจะมีนั่งเครียดในรถ
ใช่
โอ้โห
นี่แหละหน้าฝนนี่แหละ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ นี่แหละ EP หน้าฝน ความสวยงามกับทางลุยๆ
โอ้โห
โอ้
ว้าวว้าว
เฮ้ยแบบ
โอ้
เหมือนเล่นสโนว์บอร์ดเลยอ่ะทรงตัวโอ้โห
นี่ไงบอลน่าจะตรงเนี้ย
อาจต้องถอยขึ้นเนินนี้ โอ้
แต่ก็คุ้มค่ากับวิว
จะว่าอมรนั่งหน้าลุ้นไหม
ไม่รู้หรอก แต่เราว่าเขาน่าจะรู้
จะว่าคนนั่งหน้าเครียดป่ะ
เครียดกว่าคนอยู่หลังอ่ะคนนั้นอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องก้มซะแล้ว
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
นี่คืออะไรสนุกหรือกลัวหรืออะไร
สนุก
สนุก นี่คือสนุก
เดี๋ยวไม่ต้องออกไปซื้ออะไรแล้วนะ โอ
เราบอกแล้ว
้
ว่าอย่าลืมอะไรให้เอามาให้ครบ
เดี๋ยว อันเนี้ย
นั่นไงกระท่อมตะวันไรวินกระท่อมคือเธอ
นั่งหัวเราะลั่นป่าเลย
อยู่ข้างหน้าแล้ว ทางเหมือนขี่ม้าเลย
โอ้โห
โอ้โห เพื่อนๆอยู่ข้างหน้านั่นเป้าหมายเรา
เดี๋ยว
การสั่นก็ไม่ช่วย
โอ้โห
โอ้โหกันสั่นโอ้โห เฮ้ย โอ้โห
นี่คืออะไรสนุก
สนุก
ไม่ต้องออกไปซื้ออะไรแล้วนะ
เราบอกแล้วว่าอย่าลืมอะไรให้เอามาให้ครบ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ดูดูตรงนี้
โอ้ โห
ช้างดูช้างดูช้าง
ไอ้บอกเตือนมึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ให้พี่เขาจอดไปนั่งหน้าก่อนได้
คิดดูตอนลงอย่างนี้ตอนขึ้นนะ
โอ้โห ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เดี๋ยวไม่มีใครลืมกล่องไว้ที่รถใช่ไหม
ไม่มีนะ
<laughs>
โอ้โห
ถึงแล้ว
ว้าว นั่นคือกระท่อมคือเธอ และนี่คือกระท่อมของเรา ถึงแล้ว ทีนี้เรามา <coughs> กระท่อมตะวันไรวิน ตามรอยละครคือเธอกัน เราก็กลับมาขุนแปะอีกครั้งในหน้าฝน อยากเห็นนาเขียวๆสวยๆแบบนี้ที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆกัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยไปดูกระท่อมคือเธอกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดินเข้าไปดูบ้านพักเราก่อน หลังจากที่นั่งรถปุเรงปุเรง ทางใช้ได้เลย
มาเร็วเข้ามาดูกัน
โอเค เดี๋ยวให้ชาวพาดูห้องก่อน
ลองเข้าไป
ข้างหน้ามี เปลให้นอน ว้าว ห้องกว้างอยู่นะ
ไปอยู่ค่ะ
โอเคเป็นที่นอนเป็นมุ้งสาย หน้าต่างอย่างดีเลยอลูมิเนียมนะ โอเคมีไฟจาก โซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดแล้วก็เขาใส่ในแบตเตอรี่อันนี้ มีข้อควรปฏิบัติการใช้โซลาร์เซลล์ เราดูเดินไปดูห้องน้ำกัน เปิดไฟกันหน่อย อาจจะมืดๆหน่อย โอเค ห้องน้ำ สะอาดสะอ้าน กว้างหายห่วงเลย ก็ มีราวแขวนเสื้อผ้า แล้วก็เป็นแบบชักโครกนะ แล้วก็มี กระจก กับอ่างล้างหน้าแปรงฟัน อ๋อ เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน โอเค อันนี้คือเดินย้อนกลับไปหน้าห้องพักเรา ก็ติดนาข้าวเลยแล้วก็ ด้านหน้าห้องพักเราก็คือกระท่อมคือเธอ เดินไปดูกระท่อมคือเธอกัน ที่เขา ใครๆมาที่นี่ก็ต้องมาเช็คอินที่กระท่อมแห่งนี้ โอ้นาช่วงนี้กำลังเขียวสวยเลย
เดินเดินเดี๋ยวตก
เดินเดิน
มัวแต่มอง
สุดท้ายมองทางตกคู คันนา
นี่ไง
แทนไปเลยเข้าไปเลย ชั่ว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 
เราว่าเขาให้เข้าทางนู้นนะ
เข้าไปตานข้างหลัง
เราเข้าผิดทางอ่ะ
ไม่เป็นไรเดินเดินไปทางนู้นไป มันก็ต้องมีกันบ้างคนไม่เคยมาเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนๆมาถึงแล้วครับ มาถึงหมุดหมายแรกที่ เราอยากมาในทริปนี้
จริง เย้ คือเธอ
เย้ และแล้วเราก็มาถึงที่นี่กระท่อมคือเธอ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and
นี่กระท่อมคือเธอ ที่เราเดินพาเพื่อนๆไปชมกันแล้ว นี่ก็ภายในบรรยากาศนี่ฝนลงปล่อยๆอยู่นะตอนนี้ นี่มีกระท่อมที่พักตรงนี้มีให้เราเห็นอยู่4หลัง ชี้เราอยู่หลังนี้มาตอนนี้ อีก หลังหนึ่ง กลุ่มเพื่อนเราอยู่นี่ลุงป้าอยู่นี่ นู่นทางที่รถกำลังวิ่งขึ้นไปนั่นคือทางที่เราลงมา ก็คือรอบๆตัว ที่เรายืนอยู่เนี่ยแล้วก็รอบกระท่อมคือเธอเนี่ยก็คือเป็นนาขั้นบันไดหมดเลย แล้วมันก็อยู่ในเหมือนหุบในแอ่ง ของเขาตรงนี้ ถ้าใครอยากตามรอยละครก็มาเลยรับรองว่าไม่ผิดหวัง ที่นี่สวยคุ้มค่าแก่การมาเยือนอีกที่หนึ่งเลย หันกลับไปดูกระท่อมคือเธออีกทีนึงอู้แสงเริ่มมาแล้วมีแสงจะได้ถ่ายฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับ อันนี้กับข้าว ที่
ผัดกะหล่ำปีน้ำปลาภูเขา
กระท่อมตะวันไรวิน
<laughs> กระท่อมตะวันไรวิน
ยำปลากระป๋องแซลมอน
ป้าอธิบาย
ไข่เจียวเป็ด阿拉สก้า
เป็ด阿拉สก้าด้วยนะ
อันนี้เป็นต้มจืดเห็ด
โอ้โห
จากภูเขาสูง
โอ้โห
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นแคปปลาวาฬหนังปลาวาฬเอามาทำแคป
โอ้โห
อันนี้เป็นแบบผักจากที่ราบสูง
โบโลเว่น
บริเวณแล้วก็นี่เป็นข้าวจากนาผืนนี้
อ๋อช่างเข้ากันจริงๆนู่น กินข้าวตรงกระท่อมคือเธอเลย
อย่าถามใหม่นะอย่าถามอีกรอบนะว่าอะไรบ้างลืม
หลังจากอิ่มอร่อยกับมื้อเย็นที่แสนอร่อยของขุนแปะกระท่อมตะวันไรวินนี่แล้วก็ เดินถ่ายรูปนาแล้วก็แสงยามเย็นที่ตะวันจะลับขอบฟ้ากันเพลินเลยนะครับพร้อมกับเสียงกบเขียด เสียงธรรมชาติที่เราไม่สามารถหาฟังได้ในเมืองใหญ่ ที่นี่ก็กลางคืนก็เงียบสงบมาก แต่ถ้าเป็นฤดูกาลฟ้าเปิดที่นี่ก็จะเห็นดาวกับทางช้างเผือกด้วยนะครับแนะนำเลยครับใครอยากมาแฝงตัวอยู่ในธรรมชาติเนี่ยต้องมาที่นี่นะครับ ส่งท้ายเพื่อนๆทุกคนกันด้วยบรรยากาศยามเช้าที่แสนสดชื่นของขุนแปะกระท่อมตะวันไรวินกันนะครับ ใครอยากมาตามรอยละครหรืออยากมาดูกระท่อมคือเธอก็แนะนำมาพักที่นี่กันเลยนะครับ ที่นี่ขุนแปะมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับ ลองปักหมุดมากันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เรากด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะจ๊ะ เอาแล้วอันนี้ขากลับขากลับขึ้นรถกันขากลับ ไม่มันวันนี้จะมันวันไหน เอาแล้ว จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
ยมยมยม
เอาแล้ว บอกลากระท่อมมือเธอ โอ้โหควันดำปืนเลย
ต้องขยมต้องขยม
ทาง อย่างลื่นเลยอ่ะ